วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพุทธุทยานนครสวรรค์ โดยนายสุเทพศรีศักดิ์วรชัยผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์เป็นผู้กล่าวรายงานต่อนาย วณิชอ่วมศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่มาเป็นประธานในพิธี การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเห็นคุณค่าของการศึกษาและเกิดความภาคภูมิใจที่ตนได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความวิริยะอุตสาหกะ จนประสบความสำเร็จในที่สุดอันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศสืบไป โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้มีผู้เข้ารับมอบ เกียรติบัตรและประกาศนียบัตร โดยมีนักเรียนนักศึกษาทำคุณประโยชน์ต่อวิทยาลัยจำนวน สิบสี่ คน นักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานการเรียนดีเด่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน หกร้อยสิบเอ็ด คน นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด คน รวมนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจำนวน เก้าร้อยห้าสิบเก้า คน และในโอกาสเดียวกันนี้ยังได้มีพิธีมอบโล่เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่ครูอาจารย์ โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากร ที่มีผลงานสร้างคุณประโยชน์ให้กับทางวิทยาลัยและสังคมระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และครูบุคลากรที่ได้รับเกียรติบัตรในการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยไม่ขาดไม่สายไม่ลาตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมจำนวน สี่สิบหก คนด้วย manop อัมพันธ์รายงาน
เราจะต้องเป็นผู้ที่ให้กับสังคมให้ได้ สำนักงานคณะ